เนื้อหาถัดมาครับที่จะสอนในวันนี้ก็คือ การบวก การลบ การคูณ การหารของฟังก์ชันนะครับ รูปแบบแรกเป็นแบบแจกแจงสมาชิกนะครับเขากำหนดให้ว่าจงหาผลบวกนะครับ ลบคูณหารของฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้ให้ f มา f เท่ากับคู่อันดับหนึ่ง สี่ คู่อันดับสอง หก คู่อันดับสาม ศูนย์ คู่อันดับสี่ ห้า คู่อันดับห้า สาม และ g มีคู่อันดับหนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง ห้า ศูนย์ และหก สาม นี้ถามหาการบวกของฟังก์ชัน การบวก การลบ การคูณ การหารของฟังก์ชัน หลักการง่ายๆครับ ให้โดเมน ถ้าโดเมนเท่ากัน เอ่อ เอา range บวกลบคูณหารได้เลยนะครับ โดเมนเท่า พูดง่ายๆตัวหน้าเท่านะครับ เอาตัวหลังทำเนินการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ได้เลย บวกลบคูณหารได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดู f บวก g นั่นแสดงว่าเอา f ขึ้นก่อนครับ แล้วเราก็ดูว่าโดเมนที่เราเท่ากัน อย่างตัวนี้ครับ หนึ่งกับหนึ่ง เท่ากันไหม เท่ากัน เอาตัวหลังบวกกันได้เลย ใช่ครับ เราก็เขียนสมาชิกของเขาได้ เราก็จะได้ครับ คู่อันดับหนึ่งกับหกครับ ถูกต้อง มีอะไรเท่ากันอีก ตัวหน้าโดเมน สอง ตัวหลังบวกกันได้ เก้า ถัดไปครับ
สาม
สาม สอง สี่ มีคู่ไหม
ไม่มี
ไม่มี ห้าล่ะครับ
ไม่มี
ห้ามีไหม มีเปล่า ห้า คือตัวนี้กับตัวนี้ครับ เอาตัวหลังบวกกันได้เลยก็จะกลายเป็น ห้า สาม นะครับ ห้า สาม ห้า สาม เรียบร้อยครับ ลบก็ทำในทำนองเดียวกันนะครับ โดเมนเท่ากัน เอาตัวหลังลบกันได้เลย อ่ะ เราก็จะได้อะไรครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง ต่อไป
สองสาม
สอง สาม มีอะไรอีก
สามลบสอง
สาม สอง หรือสามลบสอง
สามลบสอง
อ่า ศูนย์ลบสองได้ ลบสอง สุดท้าย
ห้าสาม
ห้า สาม เรียบร้อยครับ การคูณครับ การคูณ ทำในทำนองเดียวกัน เราจะได้หนึ่ง
แปด
หนึ่ง แปด ต่อไปครับ
สองสิบแปด
สอง กับหกคูณสาม สิบแปด ตัวถัดไป
สามศูนย์
สาม ศูนย์
ห้าศูนย์
และห้า ศูนย์ เรียบร้อยครับ ตัวสุดท้ายครับ f หาร g อ่ะ มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งสอง
สี่หารสองได้ สอง หนึ่ง สอง
สองสอง
สอง สอง
สามศูนย์
แบบนี้นะครับ สอง สอง สาม ศูนย์หมดยัง
หมดแล้ว
ห้าล่ะ
หาค่าไม่ได้
อ่าสามหารศูนย์หาค่าไม่ได้นะครับติดไปเพียงเท่านี้อันนี้แบบบวกลบคูณหารของฟังก์ชันครับแบบแจกแจงสมาชิกได้ไหม ได้นะอ่ะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้บ้าง การบวกลบคูณหารของฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x gx เท่ากับ x ลบสาม ถ้าลักษณะแบบนี้ง่ายเข้าไปใหญ่ครับก็นำเขามาบวกลบคูณหารกันได้เลยครับ เนาะอย่างตัวนี้ครับ f(x) บวก gx นะครับถ้าเป็นการบวกเราไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้ถูกไหมครับเปิดวงเล็บออกได้เลยแล้วนำนำมาบวกหาผลสำเร็จได้เลยก็จะได้ x กำลังสองลบ
สอง
สอง x บวกอ่า x ลบสามทำให้เป็นผลสำเร็จ ได้อะไรครับผลสำเร็จ
สองลบ x
x กำลังสอง
ลบ x
ลบ x ลบสาม แต่ถ้าเป็นลบอยากให้ระวังนิดนึงครับเพราะว่า ตัวหลัง มันจะมีการเปลี่ยนเครื่องหมายดังนั้นก็ถ้าเพื่อความรอบคอบก็ใส่วงเล็บสักนิดนึงครับ ก็คือ f(x) ก็คือ x กำลังสองลบ สอง x ลบกับตัวหลังคือ x ลบสามทีนี้เปิดวงเล็บออกเครื่องหมายด้านหลังจะเปลี่ยนเราจะได้ x กำลังสองลบ สอง x ลบ
x บวกสาม
ลบ x บวกสาม ทำให้เป็นผลสำเร็จลูกได้อะไรครับ
x กำลัง
x กำลังสอง
สาม x
ลบ สาม x บวกสามถูกต้องครับต่อไปการคูณครับอ่าเราก็จะได้ f(x) คือ x กำลังสองลบ สอง x คูณกับ x ลบสามลักษณะการคูณแบบนี้คือเอาตัวหน้า อ่าหน้าไปคูณกับตัวหน้าหน้าคูณหลังหลังคูณหน้าและหลังคูณหลัง อ่ะช่วยกัน หน้าคูณหน้าครับ x กำลังสองคูณ x
x กำลังสาม
x กำลังสาม x กำลังสองคูณลบสาม
ลบสาม x กำลังสอง
ลบ สาม x กำลังสอง ลบ สอง x คูณ x
ลบสอง x กำลังสอง
ลบ สอง x กำลังสองแล้วลบ สอง x คูณลบสามลูก
บวกหก x
บวก หก x ทำให้เป็นผลสำเร็จอีกสักหนึ่งรอบครับ x กำลังสามลบ
ห้า x กำลังสอง
ห้า x กำลังสองบวก หก x f(x) หาร gx เราก็จะได้ x กำลังสองลบ สอง x หารด้วย
x
x ลบสามแค่นี้นะครับอ่ะทีนี้ครับถ้าในลักษณะของว่ากำหนดให้ fx เท่ากับ สอง x และ gx เท่ากับ x กำลังสองเราอยากทราบครับอยากหา f บวก g โดยที่ f มีค่าเท่ากับหนึ่งครับ f บวก g หนึ่งนะครับโดย x เป็นหนึ่งอันดับแรกเราก็หา f บวก gx ก่อนนะครับก็เอา fx บวก gx ก็คือ สอง x บวกกับอะไรครับบวกกับ x กำลังสองทีนี้ถามหาให้ x มีค่าเท่ากับหนึ่งก็แค่แทน x เป็นหนึ่งครับเราจะได้สองคูณกับหนึ่งบวกหนึ่งกำลังสองซึ่งเท่ากับสองบวกกับอะไรครับบวกหนึ่งตอบสามเรียบร้อยมีใครสงสัยตรงไหนไหมครับไม่มีนะอันนี้ง่ายไหมง่ายนะครับมีออกข้อสอบนะครับง่ายลองทำแบบฝึกหัดที่สิบเอ็ดดูสองข้ออ่ะอีกนิดนึงครับฟังก์ชันประกอบดูฟังก์ชันประกอบคือการสร้างฟังก์ชันใหม่แบบฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชันครับก็สิ่งที่ต้องทราบคือ G O F F O G นะครับ G O F เป็นฟังก์ชันประกอบของ F ไป G นะครับ F O G นะครับอ่านว่าฟังก์ชันประกอบของ G ไป F อย่างเงี้ยครับ F O F อ่านว่าฟังก์ชันประกอบของ F ไป F นะครับเป็นฟังก์ชันประกอบอาจจะสับสนนิดหนึ่งมีสตินิดหนึ่งนะครับในการทำฟังก์ชันประกอบเนาะอ่ะมาดูกันตรงนี้ครับครูกำหนดให้ f เท่ากับคู่อันดับ หนึ่ง สอง สอง สี่ สาม สาม และ สี่ ห้า g เท่ากับ หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม สอง และ สี่ สี่ ถามหา G O F F O G F O F และ G O G อันดับแรกพยายามเขียนในลักษณะแบบนี้ก่อนเขาให้อะไรมาเขาให้ f มามีอะไรบ้าง g มีอะไรบ้างทีนี้ถามหาหนึ่งดูดีนะครับ G O F นะครับถามหา G O F หลักการลูกก็คือเวลามองมองจาก F ไป G มองจากตัวหลังไปตัวหน้าครับวิธีการมองครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นการจับคู่จับตัวหลังตัวหลังของ F ไปจับกับตัวหน้าของ G ที่เหมือนกันนะครับที่เหมือนกันแล้วเอาตัวที่ที่เราไม่ได้จับมาต่อดูนะ G O F เอา F ขึ้นก่อนครับแล้วตามไปหา G หลักการอ่ะคู่หนึ่ง สองเราก็ไปจับลูก F คือตัวหลัง F คือสองไปดูซิว่าในนี้มีสองอันไหนที่อยู่ด้านหน้าบ้างอ่ากับคู่นี้ครับไปจับคู่นี้แล้วเอาสิ่งที่เอามาตอบคือหนึ่งกับห้าอย่างเงี้ยครับทันไหมอ่ะดังนั้น G O F ที่เราจะได้ก็คือตัวแรกคือหนึ่ง ห้าอ่ะมีอะไรอีก
สี่สาม
สี่อ่าสี่ตัวนี้ไปจับกับสี่ตัวหน้าได้อะไรสอง
เอ้ยสามสี่สาม
สี่อ่า มีอะไรอีก อ่าสามตัวหลังไปจับกับสามตัวหน้าได้สามสอง หมดยัง ห้าตัวหลังมีห้าตัวหน้าไหม ไม่มีก็ตอบเพียงเท่านี้ครับ F O G บ้าง F O G ต้องมองจาก G ไปหา F G ตัวหลังไปจับกับ F ตัวหน้าครับ อ่ะ สาม สามไปคู่กับสามตัวหน้าตัวนี้ตอบ หนึ่ง สาม ตอบหนึ่ง สามอะไรอีก ห้าตัวหลังไปจับกับห้าตัวหน้ามีไหม ไม่มีสองตัวหลังไปจับกับสองตัวหน้า
มี
ตอบ
สามสี่
สาม สี่ มีอะไรอีก
สี่ห้า
อีกตัวหนึ่งคือ สี่ ห้าทันไหมครับ ติดตรงไหนไหม ไม่ติดนะอ่ะต่อไป F O F F O F ขออนุญาตใช้ F ตัวนี้กับ F ตัวนี้เนาะ นะครับมันก็จะ สมาชิกของเขาจะเหมือนกันนะครับอ่ะ จับตัวหลังไปคู่กับตัวหน้านะครับ F ตัวบนจับกับคู่ X ตัวหน้าสอง สองตัวหน้า
หนึ่งสี่
ได้หนึ่ง สี่ทันไหมครับ ไม่ทันบอกนะ ได้หนึ่ง สี่ถัดไป
สองห้า
อ่า สอง ห้าถัดไป
สามสาม
สาม สาม โอเค มองทันไหมครับ อ่ะ G O G ครับ ช่วยกันมองตัวแรกครับ ตัวแรกได้อะไรเอ่ย G ตัวบนคือสามตัวบนจับกับสามตัวหน้า
หนึ่ง
อ่าหนึ่ง ทวนดับหนึ่ง สองถัดไป
สามห้า
สาม ห้า ถัดไป
สี่สี่
สี่ สี่ถูกต้องครับ ทันไหมครับ ทันนะ อ่ะไปต่ออีกนิดนึงครับอีกนิดนึง กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x บวกห้า g เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม อันดับแรกถามหา G O F ใน x ครับ ทำไงดี แสดงว่า f(x มันอยู่ในไหนลูก G O F ของ x หลักการคือ f จะอยู่ใน g นะครับ f จะอยู่ใน g ทันไหมเนี่ย อ่ะ ถ้าเขาบอกว่า G O F ของ x มันจะมีค่าเท่ากับ g ของ f(x ตัวเนี้ยจะไปอยู่ใน g ดังนั้นถ้าเป็น f O G ล่ะลูก อันนี้ x ด้วยนะ อ่ะ เราก็จะได้ f ขออภัยครับ g ไปอยู่ใน f เออ ลักษณะแบบนี้ ดังนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จี โอ เอฟ ของ x อันดับแรก แสดงว่า f ตัวหลังไปอยู่ในไหนครับ ไปอยู่ใน g เราก็จะได้ g ของ fx ซึ่ง fx เรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะลูก
X กำลังสอง
อ่า fx ของเรามีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบ
สอง
สอง x
บวกห้า
บวกห้า ทีนี้โจทย์ถามหา จี โอ เอฟ ครับ นั่นแสดงว่าเราต้องเอาตัวเนี้ยไปแทนทุกตัวใน G ไปแทน x ทุกตัวใน G ซึ่ง G เราคือ x กับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามถูกไหมครับ ก็เปลี่ยน x ตัวนี้ให้เป็นอะไรครับ x กำลังสองลบ สอง x บวกห้า นะครับ อ่ะ เราก็จะเปลี่ยนได้ว่า นะครับ ตัวแรกก็คือ x กำลังสองลบ สอง x บวกห้า ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามครับ ทันไหมครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็ทำให้เป็นผลสำเร็จครับ เปิดวงเล็บออกหน่อยครับ เราก็จะได้ x กำลังสองลบ สอง x บวกห้าลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามทำให้ผลสำเร็จลูก ได้อะไรครับ
X กำลังสอง
x กำลังสองลบ
x
สอง x
บวกสี่
บวกสี่ บวกสี่ทั้งหมด
กำลัง
กำลังสามจบ เอาใหม่ ข้อที่สองถามหา เอฟ โอ จี ถามหา เอฟ โอ จี แสดงว่า G อยู่ใน F แต่ G เราเป็นอะไรด้วย เป็นหนึ่งด้วย เขาแทนให้เป็นหนึ่งถูกไหมอ่า ดังนั้นเราก็จะได้ว่า F ของ G หนึ่ง แทน x ทุกตัวใน G เป็นหนึ่งครับ แทน x ทุกตัวใน G เป็นหนึ่ง x เรามีค่าเท่ากับ ขอไปครับ G เรามีค่าเท่ากับ x ลบหนึ่งกำลังสามแทน
X ลบหนึ่งกำลังสาม
x เป็นหนึ่งนั้นเราได้อะไรลูก f ของหนึ่ง
หนึ่งลบ
ลบหนึ่งทั้งหมด
สาม
กำลังสาม หนึ่งลบหนึ่งได้
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์กำลังสามได้
ศูนย์
ศูนย์แสดงว่าได้ f ศูนย์ครับ ได้ค่าแล้ว f ศูนย์ ซึ่ง f O G ทำไงครับ แทนศูนย์ทุกตัวในใน f ถูกไหมครับ แทนศูนย์ทุกตัวใน f ครับ เราก็จะได้อะไรครับ ศูนย์กำลัง สอง ลบสองคูณศูนย์บวก ห้า ดังนั้นข้อนี้ตอบ ตอบห้าครับ ทันไหม อ่ะ เอาใหม่ จี โอ เอฟ ของหนึ่ง เอฟ หนึ่ง อยู่ใน G นะครับ G F หนึ่ง ซึ่งหมายความว่าแทนใน F อะครับ แทน x ทุกตัวเป็นหนึ่งอ่า เราก็จะได้ G ของอะไรครับหนึ่งกำลังสองลบสองคูณหนึ่งบวกห้า G เราก็จะได้หนึ่งลบสองบวก ห้าตอบ G คือ G คือสี่ แล้วไงต่อ ถามหา จี โอ เอฟ ครับ แทน G ทุกตัว แทนแทน G แทน x ใน G ทุกตัวเป็นสี่ครับ เราก็จะได้อะไรลูก สี่ลบหนึ่งทั้งหมด กำลังสาม สี่ลบหนึ่งเหลือ สามกำลังสามได้ ยี่สิบเจ็ด เอาไหม จี โอ เอฟ ของหนึ่งลูกทำจนชินน่ะอ่ะ หมดยังเอาหมดแล้วนี่นะสามข้อขอโทษที กำลังชิน มีตรงไหนจะถามไหมครับ สงสัยไหม พอได้ไหมลูก พอได้เนาะ หมดแล้วครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่งและแบบฝึกหัดที่สองครับทำทุกข้อเลย นะครับ โอเคครับ มีอยากจะถามอะไรตรงไหนไหม ไม่มี โอเคครับ ลองทำดูนะลูก